เบิ่งบรรยากาศตลาดซองตะอูครับ เห็ดเผาะ
เพราะว่าเขาเก็บมาน้ำปลาว่าสั่นเขากระตานไปเดียวเขาเก็บเห็นฝ่ายก็เอาฝ่ายเห็นหนังก็เอาหนัง
หลายคักคน คนกับเห็ดนี่สูสีกัน เอ้ยมีอัน
หนูไปยืนหาแม่อยู่
แม่นเบิดแถวเลยตัวนี้ แม่นเบิดเลย
ตัวนี้ร่วม หนังล้วนๆแม่หนังล้วนๆสามร้อยแปด
บ่แก่หรอบ่
ร่วมสองร้อย เฮ็ดพอหนังจ้าเฮ็ดพอหนังจ้าโลหนึ่งสามร้อยห้า
โอ้คนหลายคนหลาย อุ้ย เป็นกระสอบเลยบัดนี้ อู้จะไปหาจังได๋คือได้หลายคักแท้
ก็หนัง
แม่นบ่แม่ แม่นหนังอยู่บ่แบบนี้
แม่น
มันได้หนังเบิดอยู่บ่
เฒ่า
มันเฒ่าแล้วบ่มันออกหลายมื้อแล้วเนาะ โลจักบาทเลยเอ้ย สามร้อยแปดสิบ ใส่หนังกับฝ้ายมันต่างกันจังไดไหมคอยเบิ่งกันน่ะ ไปทางพุ่นบ่ โอ้นี่มันนี่ฝ้ายเบิด ตัวนั้นจังฝ้ายโอ้มันมันมีขนคันฝ้ายมีขน
แล้วตัวใดหนังใหญ่หนังสามร้อย
โอ้ อืม
มันมันบ่แก่บ่ยาย
บ่อ่อนอ่อนนะล่ะอ่อนอ่อนปลาใหม่ปลาอ่อนอ่อน เออหามาเอง
หนังหรือฝ้าย
หนังนี่เด้ฝ่ายฝ่ายจ้าปล่อย
ฝ่าย
แล้วว่า
สองตัวบ่บ่ฝ่าย
ยาย
ถ้าสมมุติว่าหนูเอาหลายๆรถให้หนูได้บ่
แม่นหนังนี่แนวนี่
ได้อยู่
แล้วว่ามันนั่น
พอไล่ไล่ได้
ได้
นี่ก็หนังในกระปลานี่ถ้าหนังบ่มีไฟดอกนี่
นั่งลงนั่งลง ถ้าสมมติว่าหนูเอาหลายๆลดให้หนู
อืม
โอ้แม่นอีหลี
จักสองร้อยห้าสิบได้บ่หนูจะเอาจัก ตัวซื้อ สิบโล สิบโลเลย
อันโลจังใด
เอาหนัง
นั่นยังว่ามันหนังแท้มันสามร้อยกว่า
เด้นี่แหละหนัง
สิบโล เอาเอา วัดแม่นอันหนังสมฝ่ายมันจังคือ
ว่าข่อยได้ว่าไปถ่ายแก้ม
โอ้ยนี่ฝ่าย
เออ
จะเสียจักโล
เขาเจ้าสิบโล
เก๋เนาะ
เบิ่งมึงมันมันแก่บ่เบิ่งหยิกเบิ่งมึง
บ่บ่บ่แกนบ่แกน
อ่อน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 
อ่อนอ่อนอยู่ตามนี้เบิ่งตัวนี้ได้อันเดียวกันหมดกับตัวในกระสอบ
นี่เด้นี่เด้ อันเดียวกันอันเดียวกันไปเบิ่งไฟไปขนเบิ่งไฟคันบ่แน่ใจไป เอออันนั้นของลูกสาวนี่ของแม่เอาซอย
ฮะ
เนี่ย
แน่
ก็ขายนำกันที่เอาน้ำแม่หาเอาน้ำเพิ่นหากันเลยตัว
เออกระแบ่งกันติละยาย
ก็แบ่งกันขายที่ล่ะ
เอาตัวนี้ห้าโลเอาตัวนั้นห้าโล
ก็นี่เอาตัวนี้ใส่
เออเอออ่ะอ่ะได้ละครั้ง
ราคาอะไรล่ะบ่
สองร้อยหกสิบ
พักใส่นี่บ่
อ๋ออันไหน